สวัสดีทุกท่านครับผมก็กลับมาพบกับเกษตรศิลปินนะครับ ที่ บ้านสวนป่าเชิงดอยนะครับผมอยู่ พอดี กลับ เข้าสู่โหมด เกษตรพอเพียงนะครับผม ยามเช้าวันที่ 29 มกราคม 2566 นะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ก็เช้านี้จะพาทุกท่านมา ทำทุ่นลอยน้ำสำหรับแผงโซล่าเซลล์นะครับผมปั๊มน้ำครับ ปั๊มสูบน้ำ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม ก็ ช่วงนี้ ก็เป็นฤดูหนาวนะครับนี่อากาศก็ ครึ้มๆนะครับผมแดดบ้าง แดดไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะฟ้าครึ้มนะครับ ก็เจอปัญหาเรื่อง ของ การบังแสงของต้นไม้นะครับต้นไม้ก่อนรอบๆนะครับพื้นที่นะครับก็ บังแสง ของแผงโซล่าเซลล์นะครับผมก็ จะมาปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับก็ทำทุ่นเอาไป ลอยในน้ำเลยนะครับก็ในบ่อก็เป็นบ่อใหญ่นะครับผมบ่อใหญ่ก็ แสงส่องลงได้ดีนะครับก็จะทำปั๊มน้ำก็สูบขึ้นมาเลยนะครับผม เพราะว่าปริมาณน้ำที่สูบขึ้นมาสำหรับปั๊มที่ติดตั้งไปตัวก่อนนั้นมัน ทำงานไม่เต็มที่นะครับ แสงจะถูกต้นไม้บังไว้นะครับผมบัง รับแสงไม่เต็ม ทั้งวันนะครับเป็นบางช่วงแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านมาทำ ทุ่นลอยนะครับพอดีสั่งแผงมาอีกแผงหนึ่งครับนานแล้วครับ ก็วันนี้เป็น โอกาสประจวบเหมาะนะครับ ที่กลับมา บ้านสวนป่าเชิงดอยนะครับผมก็จะมาทำกันนะครับ ในเช้านี้นะครับผม เดี๋ยว ไปลงมือ ทำไปพร้อมกันนะครับผม ช่วยแล้ว
ดูว่าเสียงนั่นมันคือเสียง
นี่บอกตากนะเขาเปิด นี่เอาไปตากพวกไหนตากที่ใต้พวกไหนมันแห้งดี อีรถกับตากแดด
อ๋อเรียบร้อยเลยกะเปิด พอแล้วแหละ
เออ
อ๋อ
แล้วเขาเนี่ยจะได้นั่นน่ะ
อะไร
เล็กใช้จะนั่นมันก็หัวเหี่ยกว่า
ฮะ ไม่รู้อะไรไม่ใช่เจาะใส่ถังแล้ว
ไม่หัว นี่ถังมันลอยน้ำอยู่
มันก็ยัดนี่เหี่ยก็ตั้งไม่เงี้ยเหี่ย หูน้ำก็เข้าเหี่ย
มันอยู่บนน้ำ
ก็จะไปแล้ว บอกว่า ก็บ่ายโมงก็กลับอ่ะ บ่ายโมงก็กลับ
ถึงบ่ายโมงนะบ่ายโมงแม่จะออกไปนะ ไปเล่นอย่างนี้ในวันเป๊ะก่อน ก่อนนี่ยังแม่เนี่ย จะไปจะช่วยเอ๊ะ เดี๋ยวนี่ใช่ ช่วยก่อนเนี่ยนี่แล้วกัน มันไม่มีเปิดหัวไงกับควายกับก้าน เองไม่มี